คุณผู้ชมครับ หลังจากที่ผมได้ทำผลใหญ่ Bone Blossom มานานแสนนานในที่สุด ผมก็ได้แล้ว <laughs> นี่ครับ ต้น Bone Blossom ฮะ 200 กิโลครับคุณผู้ชม ก็กินเวลามาหลายวันครับ กว่าจะทำได้ขนาดนี้นะครับ หมดสปริงเกอร์ไปเยอะมากครับ ดูครับ นี่ติดแค่3สถานะครับคุณผู้ชม ใหญ่มาก ดู ถ้าผมเอาไว้ฝั่งนี้นะครับ แล้วมีเพื่อนสวนข้างๆเนี่ย สวนข้างๆก็คือเต็มเลยนะครับ มองไม่เห็นอะไรเลยอะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมานี้ก่อนเลย เปิดไข่นะครับ เพื่อตามหา นี่ 0.5% หรือเนี่ย 3 ตัวนี้ครับ ตัวไหนก็ได้อะ เปิดไปเลยตัวแรก ปึ๊บ ตัวอะไรอ่ะ อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ 28 ตัวต่อไป โอ้โห 28 อีกแล้ว อันนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันเนี้ย โอ้โห กี่เปอร์เซ็นต์อะ 34 จะมาตัวเดียวเลยหรือไง เฮ้ย ตัวนี้ 32 ตัวนี้จะช่วยเพิ่มเลเวลสัตว์เลี้ยงปะ อันนี้ดีอยู่ครับ ดีอยู่ เดี๋ยว นี่กดใจตัวนี้ไว้ โอเค ผมไม่มีดวงเองแหละ ดวงผมมันไม่มีเองแหละ ผมผิดเองแหละครับ นี่ครับ ตอนนี้ผม บัตเตอร์ฟลายผมนะทุกคน ผมไปใส่ตู้ไปแล้วตอนแรกอะมันเวล 50 แล้วใช่ไหมครับ ผมไปใส่ตู้ได้เมกามานะครับ มันก็ตัวไม่ได้ใหญ่มากเนาะ คราวนี้ผมก็เวล 50 อีกรอบแล้วนะครับ ผมจะนำไปใส่ตู้อีกรอบนึงนะครับ จะดูว่าสถานะเก่ามันจะหายไปไหมนะครับคุณผู้ชม โอเค เราใส่ไปเลยเนาะ yeah confirm กดจะ confirm ครับ โอเค ใส่ไปละ แล้วก็เดี๋ยววางไข่ก่อนนะครับ ผมต้องได้ นี่ 42 ใบ วางไว้เลยครับ โอเคครับ คุณผู้ชมครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย มาดูนะครับ มา เรนโบว์ โอ้ใช้นี่นะทุกคน บัฟเก่าหายนะครับ ขนาดเขาลดลงด้วยนะครับ ใช้นี่มันกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ <laughs> สัตว์แรกเลย โอเคครับผม เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปทำ บัคสัตว์เลี้ยงไม่จำกัด เอ้ย บัค EP เพิ่ม EP สัตว์เลี้ยงไม่จำกัดนะครับทุกคน ก็อย่างแรกที่เราต้องมีนะครับ ก็คือ เป็นอันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น อันไหนนะ อันนี้ก็ได้ครับ อันนี้เนี่ย มันจะเพิ่ม นี่ครับ ค่าพลังนะครับ ก็คือทำให้คาปิบาร่าเนี่ย สมมติใส่คาปิบาร่าใช่ไหมครับ มันจะทำให้ ความสามารถคาปิบาร่าเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ นี่เป็น 5.93 จากปกติตัวที่ไม่ได้ใส่นะครับ นี่ 4.29 เห็นไหมทุกคน แต่ว่า ผมมีบั๊กที่จะทำให้เวลาตรงนี้นะครับ มันไม่ลดเลยนะทุกคน ก็คือ อย่างแรกเนี่ย สัตว์เลี้ยงเรานะ เราต้องมีนะครับ ก็คืออันนี้แหละครับ เราต้องมีอันนี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยหาได้จากที่ไหนนะครับ ซื้อครับ ซื้อที่ร้าน Gear Shop นะทุกคน คุณผู้ชมครับ มันจะสุ่มมาขายนะครับ นี่ครับ จะสุ่มมาขายนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ craft เอานะครับ นี่ craft ตรงนี้เลยนะครับ แต่อันนี้มันจะได้น้อยกว่าที่ร้าน Gear Shop ขายนะครับ ก็พอเรา สัตว์เลี้ยงเรา EXP นี่หิวแล้วใช่ไหมครับ สัตว์เลี้ยงเราหิวแล้วนะฮะ ผมจะใส่อันนี้ลงไปเลยนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บ นี่ครับคุณผู้ชม ความลับ เห็นไหมครับ กล้ามสัตว์เลี้ยงมันไม่ลดนะฮะ ก็คือสมมติถ้าเราใส่คาปิบาร่าเนี่ย น้องก็จะสถานะเพิ่มตลอดนะครับ บั๊กสัตว์เลี้ยงนี้ทุกคนว่าเป็นไงครับ <laughs> รีบเอาไปทำกันนะครับคุณดูก่อนที่เจนดอลจะเห็นนะครับ และเจนดอลจะแก้บั๊กนี้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สรุปแล้วก็ สัตว์เลี้ยงที่ใส่รอบนึงแล้ว บัฟเก่าจะหายนะครับ แล้วก็จะได้เป็นบัฟใหม่มานะ ต่อให้ตัวจะใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะเล็กลงนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม